ข้อนี้ทำโจทย์ทำสนุกมากครับตอนหลังที่ต้องคำนวณ ก็ให้หาประจุ โดยที่เป็น spherical shell ที่แบบหนาๆหน่อย เป็นทรงกลม ที่พื้นผิวมันหนาๆหน่อย ข้างในก็กลวง โดยที่มีประจุ density เนี่ยก็คือเท่านี้ rho เท่ากับ k ส่วน r square ให้หาศักย์ที่ศูนย์กลาง โดยให้ใช้ infinity เนี่ยเป็น reference point จะสังเกตว่าเวลาโจทย์ที่ให้หาพวก ศักย์เนี่ยจะต้องมี reference point อยู่ด้วยนะครับ ซึ่ง อันนี้เราสมมติว่าเราต้องหาสนามไฟฟ้าก่อนเพื่อที่หาศักย์ไฟฟ้า ศักย์ไฟฟ้าข้างใน R น้อยกว่า A เนี่ยก็จะเป็นศูนย์เพราะข้างในเป็นกลวง แล้วก็ของกรณีที่ R มากกว่าหรือเท่ากับ A แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ B เป็นเท่านี้ แล้วก็ R มากกว่า B ก็จะเป็นเท่านี้ โอเค ทีนี้พอเราได้สนามไฟฟ้าแล้วเราจะหาศักย์ไฟฟ้ายังไง เราก็ใช้สูตร V เท่ากับลบ integrate E dl โอเค แต่ทีนี้จะเห็นว่ามันมี3ช่วงเลยนะ เราก็ต้อง integrate โดยที่ infinity เนี่ยมันเป็น reference point ฉะนั้นเราก็ต้อง integrate 3ช่วง โดยช่วงแรกก็คือ จาก integrate ถึง b เอ้ย infinity ถึง b แล้วก็ใช้ กรณีที่ 3 นี้ แล้วก็กรณี b ถึง a ก็ใช้กรณีที่ 2 นี้ แล้วก็กรณีของ a ถึง r ซึ่งเป็น 0 โอเคนะจริงๆแล้วจาก 3 อันมันก็จะยุบเหลือแค่ 2 อัน แล้วก็ integrate ดึงตัวแปรที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาได้ แล้วก็จะเหลือแค่ 1 ส่วน r กำลัง 2 dr อันนี้ก็จะ integrate ง่ายหน่อย พจน์หลังก็ มันมี r ส่วน 2 อยู่ มัน r ตัด r ข้างบนได้ มันก็ integrate ไม่ยากมากอันนี้ แล้วก็ 0 พจน์ 3 เป็น 0 โอเค ฉะนั้น integrate แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ ซึ่ง จัดรูปไปมันก็จะได้เป็นอันนี้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่า integrate 1ส่วน r ก็ได้ ln r โอเค แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราทำวงเล็บเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าแทนค่าเสร็จมันจะเป็น ln a ลบ ln b บวก ln a ส่วน a แทนค่า a แล้วก็ ln ลบ ln a ส่วน b ก็คือแทนค่า b ฉะนั้น คำตอบก็จะเป็นอันนี้ครับ จะเห็นว่ามันตัดกันแล้วมันก็จะสวยงามมาก ก็เหลือแค่ k ส่วน epsilon 0 ln b ส่วน a แล้วก็ตอบประมาณนี้ครับ